สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป test รถกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างคันนี้ก็เป็น Civic FE นะครับ ติดตั้งโช้ค Profender FitZ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นระบบ monotube ปรับ 16 ระดับ เราได้รับมอบหมายให้มา test ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็มีคนถามกันมาเยอะว่าโช้คตัวนี้น่าสนใจไหม กับราคา 27,500 ได้ feeling ประมาณไหน ก็วันนี้เรากำลังไป test กัน ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในรถ Civic FE ก็โจทย์ของลูกค้าคันนี้คือ เป็นคนมีอายุนิดนึง อยากได้โช้คที่ขับสบาย ตอนแรกเลือกอีกแบรนด์ไว้ แต่ตอนนี้เราก็เหมือนกับว่า เราแนะนำว่าเราเคยลองมาแล้ว เรารู้สึกว่าโช้คตัวนี้มันนุ่ม น่าจะเหมาะกับเขาครับ ก็เลยแนะนำว่าเอาตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูนะ ว่ามันจะนุ่มอย่างที่ต้องการหรือเปล่า ก็โช้คตัวนี้เป็นระบบ monotube นะคำว่า monotube คนส่วนใหญ่จะคิดว่า มันจะแข็งแล้วก็หนึบ ไม่เหมาะกับคนสูงอายุ แต่ตอนนี้อยากให้ลบความคิดนี้ออกไปเลยครับ Profender นี่ทำออกมาได้ค่อนข้าง เรียกได้ว่าถ้านั่งเนี่ย จะรู้เลยว่า เอ๊ะโช้ค twin tube หรือเปล่า เพราะว่ามันนุ่มจริงๆ อันนี้ปรับความแข็งไว้กลางๆนะ กลางๆ ยังไม่ถึงกับว่านุ่มสุดหรือว่าแข็งสุด ปรับไว้กลางๆ คือเราไปลอง test ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปจูนกันใหม่อีกรอบหนึ่งว่า feeling ตอนเนี้ย มันโอเคแล้วหรือยัง ตอนนี้เรา test บนถนนทั่วไปนะ อย่างถนนเทียนทะเลเนี่ย มันจะมี ถนนมันจะเทๆแล้วก็มีรอยต่อถนนรอยฝาท่ออะไรเงี้ย คือผมขับเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าขับรถโหลดเลยครับ นี่คือ feeling แบบจากความรู้สึกเลยนะ อันนี้จะเป็นคอสะพานหน้า เดี๋ยวผมลองโดดไปเลย รู้สึกแบบ มันนิ่มนะ แต่มันเอาอยู่ เดี๋ยวไปลองอีกเนินหนึ่ง อันนี้ก็ถนน ทั้งถนนเนี่ย ตอนนี้มันจะเป็นคล้ายๆเป็น เนี่ย มันจะกระดึกกระดึกหน่อย แต่ว่ามันไม่ทำให้รถเสียอาการเลยครับ มันจะมีรอยต่อถนนมี เขาเรียกอะไรอะยางมะตอย เนี่ย คนถ่ายแล้วรู้สึกไง นิ่มไหม
นิ่มนะเฮีย ไม่แข็งเลย
เนี่ย เดี๋ยวลองดู รู้สึกว่ามันนุ่มนะนุ่มกำลังดีอ่ะคือไม่รู้สึกว่ากระด้างเลย อันนี้ปรับแบบ ปรับกลางๆเรื่องโยกเรื่องอะไรก็ feeling แบบ คล้ายๆรถเดิมนะแต่ว่ามันเนียนกว่าเดิมคือรอยต่อถนนอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยสะท้านรถขึ้นมาเลย ซึ่งถ้าเป็นโช้ค monotube ในระดับเดียวกันราคาประมาณเนี้ย ต้องมีบ้างอ่ะต้องแบบมีความรู้สึกว่ามันตึงตังนิดนึงแต่ Civic รุ่นเนี้ย มันดีตรงนี้ว่าพื้นฐานรถอ่ะมันนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อน คือเลือกโช้คที่มันดีขึ้นมันก็ อัปเกรดสมรรถนะขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ถ้าถามว่าความคุ้มค่านะ ได้ feeling ระดับเนี้ย ถือว่าคุ้มไหมคุ้มค่ามากแล้วก็โช้คอ่ะตอนเนี้ยประกันเป็น2 ปี
อืม
ผมถือว่า ดีเลยคือ เรียกได้ว่าลูกค้าสามารถแบบมีโจทย์ในการเลือกโช้คอ่ะเยอะเยอะขึ้นแบบชัดเจนอ่ะ คือโช้คแบรนด์ใหญ่ๆในตลาดเนี่ย บอกได้เลยว่าก็ อยู่ยากเหมือนกันนะ ขากลับก็จะเป็นถนนแบบวิ่งความเร็วแบบ100ขึ้น ลองมาดูว่าโช้คนิ่มๆนุ่มๆอย่างเงี้ย พอขับเร็วๆเนี่ย มันจะเสียอาการมากไหม เนี่ยนิ่มนะเนี่ยโดดแบบไม่เบรก
ไม่กระแทกเลยนะเนี่ย ไม่มีกึกกึกกึกเลย
ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าอย่างหนึ่งคือ หน้านิ่มไปนิด หลังแข็งไปหน่อย แต่รวมๆคือยังได้อยู่ แต่ด้วยความที่เราลองรถมาหลายหลายหลายแบบแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าหน้าแข็งกว่านี้สักนิดนึงแล้วก็หลังนิ่มกว่านี้สักนิดนึงรถคันนี้จะเนียนมากเลย เดี๋ยวเราค่อยไปปรับจูนที่ร้านอีกทีหนึ่งแต่อันนี้คือเราลอง ตาม step แรกที่เราตั้งไว้เนาะ ขับง่ายดิ คือพวงมาลัยก็แบบก็มีน้ำหนักดีนะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเบาๆเหมือนรถซีวิคสมัยก่อนนะ ข้างหน้านี่ผมมาความเร็ว120คอสะพานนะดู ว่ารถเสียอาการไหม เนี่ยลงมาแบบ นิ่มอ่ะ นิ่มเลยอ่ะ คือผมว่าลูกค้าชอบแน่นอนอ่ะโอเคเลยอ่ะ คืออันนี้เป็นคันที่2ที่ผมลองคันแรกจะเป็น Civic FC คือจะเป็น feeling ประมาณนี้เหมือนกันแต่ด้วยพื้นฐานของช่วงล่างของ FE อ่ะ รถเดิมๆมันนวลอยู่แล้วนวลกว่าพอเจอโช้คที่มันนวลเข้าไปอีกมันยิ่งนวลเลย ถือว่าดีนะถือว่าดี ถือว่าตอบโจทย์คนที่ชอบ feeling แบบนุ่มๆมันอาจจะเป็นโช้ค ของคนที่ชอบนุ่มๆในระดับต่อไปก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะไปลองปรับหนึบอีกทีหนึ่งนะว่า พอปรับหนึบของเขาอ่ะ มันจะโอเคไหมแต่ตอนนี้ถ้าเป็นโช้คนุ่มอ่ะผมให้ผ่าน คือถ้าผู้หญิงมาใช้อะไรเงี้ยแม่บ้านมาใช้เงี้ยผมมีความรู้สึกว่า ไม่แย่ ไม่แข็งเลยอ่ะ เผลอๆถ้าไม่บอกว่าเปลี่ยนโช้คอ่ะไม่รู้ด้วย รู้แต่ว่ามันขี่ง่ายขึ้นแล้วก็รอยต่อถนนเงี้ยอะไรที่มันควรจะตึ้งตั้งอ่ะ มันน้อยลงแบบกว่าเดิมเยอะมากเลยเดี๋ยวเราเดินทางกลับร้านเนาะเดี๋ยวที่ผมคิดคือเดี๋ยวไปปรับจูนใหม่ก็คือปรับหน้าแข็งกว่านี้ แล้วก็ท้ายปรับนิ่มกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราไปลองในซอยกันนะในซอยบ้านผมนี่ถ้าใครเคยมาจะรู้ว่าลูกระนาดเยอะมากเดี๋ยวเราไปลองจ้ำกันแบบ รถใช้งานแบบ ขับไม่เบรกอะไรเงี้ยลองดูว่ารถมันเป็นยังไง แต่อยู่บนถนนแบบวิ่งความเร็วอย่างเงี้ยรู้สึกฟินมากนะรู้สึกใช้ดีเลยอะ อย่างที่ควรจะแบบตึงตั้งตึงตั้งก็มันลดอาการ กระแทกได้เยอะพอสมควรเลยนะ โช้คมันแกนมันใหญ่นะลูกสูบมันน่าจะโตพอสมควร มันเลยนุ่มไง ความเร็วสูงๆผมว่า เต็ม10นะผมให้เทียบเท่าโช้ค high performance เลย เอาสัก9แล้วกันเนาะเอาประมาณ9คะแนน เต็ม10คือโดยส่วนตัวผมถ้าขับเร็วอ่ะผมจะชอบโช้คที่มันหนึบนิดนึง มันอย่างน้อยมันได้ความมั่นใจอ่ะแต่อันนี้คือถามว่ามันนิ่มนะแต่ ความชอบของเราคือเราอยากได้โช้คที่มันหนืดกว่านี้สักนิดนึง แต่ถ้าไม่ได้ขับเร็วเกินไปหรือขับเร็วมากเงี้ยแค่นี้ถือว่าพอละถือว่าพอ คือความชอบเรื่องโช้คเนี่ยมันแล้วแต่บุคคลจริงๆนะมันไม่สามารถตอบได้อะคือทุกอย่างลูกค้าอาจจะต้องเขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณของตัวเอง ฟังผ่านๆฟังเอาเป็นความรู้ก็ได้ครับไม่ต้องเชื่อ คือของพวกนี้มันอาจจะต้องมาลองเองครับเนี่ยอันนี้เจอเนินนะนี่ผมไปแบบไม่เบรกเลย เป็นไง
จับไม่อยู่เองแหละแต่มันนุ่มนะไม่กระแทกนะ
ไปเร็วไปหน่อยเมื่อกี้ เดี๋ยวเนินหน้าเดี๋ยวลองดูใหม่
แต่เฮียเมื่อกี้ไปเร็วมันก็โอเคนะเนี่ย
นี่รถลูกค้าสนิทกันนะเราไม่ได้เอารถลูกค้ามาทำลายนะเราเอามาเทสเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนี่ลองดูอ่ะปล่อยไปเลยปึ๊บ เนี่ยนี่ โอเคนะ คือ feel เหมือนแบบ เหมือนยังไงอะ เหมือนรถเดิมรถยุโรปนะถ้าถามพี่อ่ะ คือความนุ่มอะคล้ายๆรถยุโรป แต่เวลามันลงมามันไม่เด้งอะถ้ารถยุโรปมันถ้าเดิมๆมันจะมีเด้งๆแต่อันนี้มันคือฟึบลงมาแบบ ถือว่าทำได้ดีนะถ้าในความเร็วต่ำเนี่ยถือว่า Profender ตัวเนี้ย ทำได้ดีเลยแหละเนี่ยจะดูเนินลูกที่3ไปแบบไม่เบรกนะปึ๊บ ปึ๊บไง ลูกที่4นี่เบรกหน่อยมาเร็วไปหน่อย เนี่ย ถือว่าโอเคนะ มันเป็นโจทย์ของคนที่ชอบโช้ค feeling นุ่มๆ ก็เดี๋ยวสรุปให้ละกันอันนี้เดี๋ยวจะถึงร้านละก็เดี๋ยว เราจะไปปรับ ภาพรวมกันอีกทีนึงนะครับ เอาตามความชอบของผมแล้วกันตามที่ผมคิดว่าควรจะเป็นยังไงคือคันนี้ก็เดี๋ยวไปปรับข้างหน้าเพิ่มอีกหน่อยแล้วก็ข้างหลังอีกนิดนึงก็เรียบร้อยเตรียมส่งรถลูกค้าได้เลยครับ ถ้าถามว่าโช้คตัวนี้โอเคไหม ในราคา 27,500 ถือว่าให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ งบมีไม่เยอะมากแต่ว่า feeling ที่ออกมาคือ ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะ happy นะน่าจะ happy เพราะว่า หนึ่งคือนุ่ม แล้วก็เนียนด้วย ส่วนเรื่องหนึบเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะขอไปลองคันต่อๆไปแล้วกันเนาะ แต่ถ้าคนที่ชอบโช้คนุ่มๆ ตัวนี้ผมว่าผ่านเลยครับโอเคเลยระดับหนึ่ง เนาะ ก็สรุปคร่าวๆแค่นี้เนาะสำหรับ Profender FitZ ติดตั้งใน Civic FE ไว้มาลองกัน โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ